มาเล่นเกมโกโกวาจาก Squid Game กันดีกว่านะครับ ไปอ่านข่าวเจอจาก ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอกว่าตอนนี้เราเล่นผ่านหน้าเว็บ Google ได้แล้ว ผมเองก็อยากรู้ว่าคนตาบอดเล่นยังไง ก็หยิบเจ้า iPhone ขึ้นมานะครับ จริงๆเล่นบนหน้าเว็บไซต์ก็ได้ เดี๋ยวมีอีกสื่อหนึ่งจะสอนด้วยการใช้ เอ็น วี ดี เอ นะ ตอนนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อยจะเข้า Safari หรือเข้าผ่านแอป ผมผ่านแอป
Google แตะสองครั้งเพื่อเปิด
Google เนี่ยครับ แอปพลิเคชัน Google นะครับผมเราจะไปเล่นโกโกวากันครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปกันเลยครับ คุณจะใช้ Chrome หรือใช้ Safari ก็ได้นะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บเข้าไปสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over นะครับ
Google ประกาศจำกัดความเร็วรถ หกสิบ กิโลเมตรเครื่อง Search เปิดใช้งานเพื่อเปลี่ยนไปใช้ Gemini
อ้าวเหรอ อ่ะ เราไปที่ด้านบนสุดแล้วไปที่ตรงตำแหน่งค้นหากันดีกว่าครับอ่ะเราปัดขวามา
บัญชีและการตั้งค่า ลงชื่อเข้าใช้ในค้นหา
อ่าปัดขวามา
ช่องค้นหา
ค้นหาช่องค้นหาตรงนี้นะครับเขาเอ่อหรือทาง ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบอกให้ผมค้นหาคำว่า Squid Game เอ๊ะคนตาบอดเราจะเล่นได้ไหม บอกว่าเล่นได้นะครับ รอบนี้เล่นได้ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ค้นหาอ่ะ
ช่องป้อนข้อความกำลังช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไขโหมดตัว
แล้วเปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเขาบอกพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ Squid Game แต่ผมขออนุญาตพิมพ์ภาษาอังกฤษนะอ่า
แป้นพิมพ์
อ่า
Z
อ่า
ซูลู
S S
S Sierra
Q Q
Q Quebec นะครับผมอ่าหรือ Queen อ่ะ Q Queen นะ แล้วก็ U
T
อ้าว
Y U U
อ่าเราได้ U Uniform แล้ว แล้วก็
I
I India เคาะไปอ่า
อินเดีย
I
แล้วก็ D Delta
S D D
อ่าเราได้ Squid แล้วนะครับ S Q U I D เว้นวรรค
Space space squid
เกม G A M E
F G G
อ่า G Golf
A A
A Alpha
delete M M
M Mike
E E
E Echo เมื่อเราได้ Squid เว้นวรรคเกม S Q U I D เว้นวรรค G A M E แต่เขาบอกว่าพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ Squid Game สอเสือคอควายวอแหวนสระอีดอเด็กแล้วเว้นวรรคอ่ะแล้วก็ติดกันเลยสระเอกอไก่มอม้า Squid Game ก็ได้ แล้วกดที่ปุ่ม
Search.
Search นะครับอ่ะหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง Search กันเลย แล้ว เขาจะมี
Squid Game ช่องป้อนข้อความแต่
Easter egg นะครับอ่ะพอเราอยู่ที่ช่องข้อความในส่วนของที่เราค้นหาแล้วให้ปัดขวามา
ภาพรวม
ขวามา
Squid Game เล่นลุ้นตาย เป็นละครชุดสตรีมมิ่งทางโทรทัศน์แนวเอาชีวิตรอด
อ้าวเหรอ
ประเทศกับเคยดูแล้ว
เดี๋ยวนะ
ปุ่มสลับไม่ได้กด
อ่าเดี๋ยวนะ
รายการที่อยากดู ปุ่มสลับไม่ได้กด Squid Game ช่องค้นหา
เดี๋ยวนะครับหาก่อน
กลับไปอย่างหน้าแรก กลับปุ่มลางข้อความ
อ่า
ปุ่มบัญชีและการตั้งค่าลง Easter egg จาก
หาก่อนหาก่อน ปัดขวามา
Squid Game ปุ่ม
นี่นี่เนี่ยเราปัดขวามานะครับผม ผมถึงบอกผมต้องหาก่อนนะครับ ก็ให้ไปอยู่ที่ด้านบนสุดโดยการสี่นิ้วแตะครึ่งบนนะ
Squid Game ช่องค้นหา
อ่า ตัวช่องค้นหาแล้วปัดขวามา
กลับไปอย่างหน้าแรก ปุ่มกลับปุ่ม
ขวามา หนึ่งนิ้วปัดขวามา
ลางข้อความ ปุ่ม
ขวามา
บัญชี และการตั้งค่า Easter egg จาก
ขวามา
Squid Game ปุ่ม
นี่ครับ
เล่นภาพขึ้น
Easter egg จาก Squid Game นะครับ เกมโกโกวาในซีรีส์ Squid Game จาก Netflix นะครับ ตอนนี้ Google เอามาทำให้เราเล่นเกมบนนี้ได้ โดยที่ถ้าเป็นตัวหุ่นยนต์เนาะที่เขาจะร้องโกโกวาที่เจอดีด้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาร้องคือเราสามารถเดินได้ แต่ถ้าเขาหยุดร้องแล้วก็หันหน้ามามองหันหันหันคอเป็นเป็นหุ่นยนต์เนาะแล้วถ้าเรายังเดินอยู่เราแพ้ โดยที่ในตรงนี้มันก็จะเป็นภาพเคลื่อนไหวโดยที่จะมีหกคนในการเล่นทางเนี้ยคุณสามารถผิดได้ทั้งหมดหกครั้ง แต่ถ้าหนึ่งในหกคนของเราเนี่ยถ้าถ้ายังรอดชีวิตเดินเข้าถึงเส้นชัยได้เนี่ยก็ชนะนะครับวิธีการคือถ้าเขาร้องว่าโกโกวาตึ๊ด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 เนี่ยเราสามารถกดปุ่มสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนี่ย voice over จะอ่านว่าไปปุ่มไปปุ่ม แต่เราสามารถเคาะปุ๊บมันก็จะมีเสียงเดินดึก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 แล้วถ้าเขาหยุดร้องจะมีเสียงหมุนหมุนคอดังแควบมาให้เรารีบปัดมาที่คำว่าหยุดจริงๆเคาะปัดมาที่คำว่าหยุดแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งหยุดนิ่งนะครับเพราะถ้าเคลื่อนไหวเราแพ้แล้วเราจะเสียชีวิตไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งถ้าทำผิดเกินหกครั้งก็แพ้นะครับแต่ว่าหนึ่งในหกเราเดินไปถึงเส้นชัยได้เราก็ชนะเกมโกโกวาเกมนี้อ่าใครเคยดูซีรีส์ Squid Game คงคงจะเข้าใจด่านนี้เนาะอ่ะโอเคเริ่มต้นมาเรามาอยู่ที่
บัญชี Easter egg จาก Squid Game ปุ่ม
อ่า Easter egg จาก Squid Game ครับอ่ะเริ่มนะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
Easter egg ออก
เนี่ยให้เราปัดมาที่
เปิดเครื่องหมายทับปิดไปปุ่ม
อยู่ที่ปุ่มปะเราจะมีปุ่มเนี้ย
หยุดปุ่ม
หยุด
ไปปุ่ม
กลับไปก็ปัดปัดขวามาที่ปุ่ม
เปิดเครื่องไปปุ่ม
ไป ปัดขวามาที่ปุ่ม
หยุดปุ่ม
หยุด
ไปปุ่ม
อ่าผมอยู่ที่ปุ่มไปนะผมอยู่ที่ปุ่มไปแล้วตอนนี้เราห้ามเดินปึ๊บกดไป
ไป หยุดปุ่ม
หยุดหยุด
หยุด
อ่าเนี่ย
ไปปุ่ม
ปัดซ้ายกลับมาไปเอาเดินเดินเคาะปัด
ไป หยุดปุ่ม
อุ้ยหยุดหยุดโอ้แพ้โอ้โหไปเรียบร้อยอ่าไปไป
หยุด ไปปุ่ม ไป
เอ้าสองแล้วสองแล้วอย่างเงี้ย
ไป
ไป
หยุดปุ่ม
เอ้ยอู้สามสินะ
หยุด ไปปุ่ม
นะปึ๊บ
ไป
เอาเดินได้เตรียมเตรียมหยุด
หยุดปุ่ม หยุด
เอาหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอ่ะ
ไปปุ่ม
แล้วเราก็ต้องปัดให้เร็วเนี่ยครับเพื่อนๆเอาไปไปเตรียม
ไป หยุดปุ่ม
ปึ๊บโอ้ยสี่แล้ว
หยุด ไปปุ่ม
นะครับอ่ะ
ไป หยุดปุ่ม
ปึ๊บ
หยุด
อ่ะ
ไปปุ่ม
เคาะไปปัด
ไป หยุดปุ่ม
เออ
หยุด
โอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบตายแล้วอ่ะไป
ไปปุ่ม ไป หยุดปุ่ม หยุด
อ่ะ
ไปปุ่ม
ปึ๊บ
ไป หยุดปุ่ม
มันเขาก็จะมีพูดเร็วพูดช้านะครับ
หยุด ไปปุ่ม
เนี่ยปึ๊บเคาะไปปัดเตรียมหยุด
ไป หยุดปุ่ม
เอ้ย
หยุด
อ่ะทันทัน
ไปปุ่ม
ปัดซ้ายกลับมาไปไป
ไป
ปัดขวามาที่หยุด
หยุดปุ่ม
หยุด หยุด อ้าว แพ้เลยครับผม คืออันเนี้ยผมสาธิตไปด้วยเล่นไปด้วยก็เลยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สมาธิไม่ค่อยดีนะครับ
Easter egg จาก Squid Game ปุ่ม
เนี่ยครับ ก็ Easter egg จาก Squid Game คือเราให้มาโฟกัสอยู่แค่สองปุ่ม คือไปกับหยุด ไปนี่คือปุ่มแรก หยุดคือปุ่ม ปุ่มที่สองนะครับ คือพอเราเราเตรียมพร้อมเลย ได้ยินเสียงวิฟมา เขาจะพูดโกโกวาให้เราเคาะเลย ก็จะมีเสียงเดินดึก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  พอพอเราจะได้ยินเพลงครับดื้อดื้อดื้อจ้า ไอ้ก่อนที่จะได้ยินเสียงเขาหมุนคอมาดังวิบอีกทีอ่ะให้เราให้เราปัดเตรียมมาที่ปุ่มหยุดแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้งอ่าให้เราหยุดเดิน เพราะถ้าเราเคลื่อนไหว อันนั้นเราจะเสีย แพ้ไปหนึ่งชีวิตนะครับ แล้วพอมีเสียงหมุนคอเขาจะร้องโกโกวาอีกเราปัดมาที่ปัดซ้ายย้อนกลับมาที่ปุ่มไปแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งให้เขาเดิน ซึ่งถ้าเราเดินถึงเส้นชัยอ่าเราเดินถึงเส้นชัยจะเป็นหนึ่งในหก หก หกชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นก็จะมีดนตรีว่าเราชนะนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ฟังกันคร่าวๆอาจลองเล่นอีกทีไหมอ่ะ
ตัวกรอบ Easter egg จาก Squid Game Easter egg ออกเปิดเครื่องหมายไปปุ่ม
อ่ะปึ๊บ ปัด อ่ะอันนี้ห้ามอันนี้อันนี้อย่าเดินนะเราอยู่ที่ปุ่มไปแล้ว หมุนเข้ามาแล้วเคาะ
ไป
ปัดปัดมาที่
หยุดปุ่ม
หยุดหยุดอ่ะเคาะหยุดเคาะหยุดอ่ะปัดซ้ายกลับไป
หยุด ไปปุ่ม
อันนี้อ่ะไปกดไป
ไป
ปัดขวามาที่หยุดเตรียมหยุดเตรียมหยุดอ่ะนี่ครับปัดซ้ายไปที่ไป
หยุดปุ่ม หยุด ไปปุ่ม
เอาเคาะปุ๊บเดินแล้วเดินเดินเดินปัด
ไป หยุดปุ่ม
อ่ะปัดขวาเคาะหยุด โอ้โหอันนี้จริงๆเราเดิน
ไปปุ่ม
อ่ะเราไปปัดซ้ายมาไปที่ไปแล้วหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
ไป
ปุ๊บเดิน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 ปัดขวามาที่หยุดหนึ่งสองสามหยุดโอ้โหโดนโดนโดนหนึ่งชีวิต
หยุดปุ่ม ไปปุ่ม
หนึ่งถึงอ่ะเคาะเดินเดินเดินปัดซ้ายมาที่ปุ่มอ่ะหยุดโอ้โหช้าไป
ไป หยุดปุ่ม ไปปุ่ม
เนี่ยเคาะไปเดิน
ไป หยุดปุ่ม
เอาหยุดหยุดเอาหยุดก่อน
ไปปุ่ม
อ่าปัดซ้ายมาที่ต้องปัดซ้ายปัดขวาเร็วหน่อยเนี่ย
ไปหยุดปุ่ม
เนี่ย เอาหยุดหยุดก็ได้หยุดก็ได้อ่า
ไปปุ่ม
เนี่ยเราต้องปัดซ้ายปัดขวาเร็วหน่อยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็เคาะหนึ่งนิ้วเคาะสองครั้ง
ไป
เนี่ยเดิน
หยุดปุ่ม
อ่ะโอ้หยุดโอ้โหโดนอีกชีวิตแล้วบางทีอ่ะ
ไปปุ่ม ไป
อ่า
หยุดปุ่ม
หยุด
หยุด
อ่ะหยุดทัน
ไปปุ่ม
เนี่ยครับ ต้องนิ่งต้องนิ่งอ่ะ
ไป
ไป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 
หยุดปุ่ม
เออหยุดก่อนก็ได้อ่าอ่า
ไปปุ่ม
เขาหันเร็ว อ่ะไปไหมไปแล้วอ่ะไปไป
ไป หยุดปุ่ม
อ่า
หยุด
อ่ะหยุดหยุดทันอ๋อถึงยังใกล้ถึงยังไป
ไปปุ่ม ไป หยุดปุ่ม หยุด
อ่ะหยุดโอ้หยุดทัน ไป
ไป
ไปเร็ว
หยุดปุ่ม
อ่ะปัดมาที่ปุ่ม อ่ะอุ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบไป
ไปปุ่ม
ไปอ่ะไปกดเดินไปไปไป
ไป หยุดปุ่ม
เอ้ย
หยุด
อ่ะเกือบแล้วเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วไป
ไปปุ่ม ไป หยุดปุ่มหยุด
อ่ะโอ้โหหยุดทันหยุดทันเอารอบนี้รอบนี้ไปไป
ไปปุ่ม ไป
อ่า ชนะแล้วครับ คือคุณต้องหยุดกับไปให้ทันนะครับผม คือ
อีสเตอร์เอ็กจาก Squid Game
อ่า หยุดในส่วนของเวลาที่เขาหันคอเพื่อหันมาดูเรา คือถ้าเราหยุดไม่ทันเขาหยุดไม่ทันนะครับผมก็จะไม่สามารถนี่คนตาบอดสามารถเล่นได้ รอบแรกผมแพ้ รอบสองผมชนะ เดี๋ยวอีกบทเรียนหนึ่งจะพาไปแนะนำวิธีการใช้งานเล่นบนผ่านเว็บไซต์บนคอมพิวเตอร์แล้วกันว่าเล่นอย่างไร แต่ผมว่าบนบนมือถือ Android ก็น่าจะเล่นได้แบบนี้เนาะอ่ะผมสาธิตบนมือถือบน iPhone ให้เพื่อนๆลองไปเล่นกันจะผ่าน Safari ก็ได้แต่ต้องเข้าผ่าน google ดอท คอม แล้วค้นหาคำว่า Squid Game แล้วก็หรือถ้าเข้าผ่านแอป Google ก็ค้นหาคำว่า Squid Game แบบนี้ลองไปเล่นกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งอันที่คนตาบอดเราสามารถเข้าถึงและเล่นได้กับเกมโกโกวานะครับผม อืม แพ้หนึ่งชนะหนึ่งมาบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นำความรู้มาฝากกัน ถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์ก็บอกกับเพื่อนเพื่อเอาไว้เล่นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยนะครับ โอเคโกโกวากิวิชื่อนีดา อืม แม่มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา